สวัสดีทุกคน Hello, welcome to Yuki Channel คือมาเปิดคลิปอย่างนี้มันแปลกๆนะจะบอกว่ามันมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้กำลังประชุมพร้อมพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่านี่คือ vlog prom ก็เราเป็น staff เนาะ แต่ว่าเราก็วันงานจริงเราก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมาก เราเป็นแค่ PR ก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือตอนนี้กำลังประชุมอยู่ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้
Photo booth อะถ้าพวก you อยากไปถ่ายก่อนก็ขออย่างน้อยคนหนึ่งอยู่ registration ไปก่อนนะ
One day later.
ทุกคนวันนี้มางานพร้อมแล้ว วันนี้วันที่ 23 นะคะ ก็วันนี้เรางานมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวออฟฟิศเช็คให้
Hi, is this a vlog? Hi, vlog.
You're so pretty.
You are. Look at you. วันนี้ยูกิเขาร้องเพลงนะคะ
ยูกิไม่ได้ร้องเพลง
ยูกิไม่ได้ร้องนะคะ ตกข่าวนิดนึงตกข่าวแต่ยูกิร้องเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
Oh, thank you.
Hello.
So pretty.
You're so pretty. Everyone's so pretty today. You're so pretty. Hello. เดี๋ยวแปะ IG ให้ สวยมาก You're so cute. Thank you. Are you matching?
No. Fuck off.
Dance with me.
Back and forth. Move my body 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 back and forth. Move my body.
คนตั้งแนวตั้งไหมแนวตั้งไหม
Fit check. คนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย Oh my god, lighting so good.
I'm like, why does it go?
Oh my god. โอ้โหนี่ก็คือขาวทั้งตัว Ghost จริงๆ So cute. Magic in the air. Wow, so pretty. Look out.
วางกระเป๋าไว้ตรงไหนกันเนาะ You're so pretty. สวยมากขอบคุณนะคะ Have a pass. We're all wearing black and
Where are the traffic lights?
Oh my god! Let's go! Slow down! Stop! No, when you see red,
Stop. Your go.
No. When you see red, you're supposed to go. Oh, see.
Oh, no,
Red flag. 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 Go on, red flag.
รับตู้ฝั่งนี้ได้เลยนะคะ
Fit check. Fit check, fit check. ลินมาแล้วติต้าไปแล้ว
Oh, baby girl, I can't run. Oh shit. Fuck this.
Let's go. Tattoo is here.
Fuck this shit.
Let's go.
I'm not gonna.
Bro, tattoo is here.
Dude, I'm running.
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอเสียงชาวนัวหน่อยชาวนัวอยู่ไหน One, two, four. ผลเท่าไร ต่อให้มีเหตุผลเท่าไร ก็ตามมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมคะว่ารออยู่มันก็สุขแสนดีถ้าคืนนี้เธอไม่มี ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคือเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟัง
ไม่ไปถ่ายไป rooftop กันมา มันมืดมาก
ชั้นไหนนะแปด
มันมืดมาก ชั้น8ค่ะกำลังจะลงไปดู New Temple
โซม
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ เป็นแฟนคอปเตอร์
ครับมือถือหายครับ ใครทำมือ
ปากมันจืดมากเลย
เนี่ยลิชมพู
เฮ้ยรองเท้าหาย
ด้วยเหรอทำไมอะไรหายลิฟต์หรือโทรศัพท์
เราอาจจะ กอดเพื่อนเราเวลาที่เพื่อนเราร้องไห้ แต่ค่ำคืนเหล่านี้ เวลาเหล่านี้มันจะไม่มีอีกแล้ว หลังจากนี้เราจะแยกย้ายไปตามทางของเรา ใครจะรู้ว่าชาตินี้เราอาจจะไม่ได้พบเจอกันอีกแล้ว ก็ได้
จบแล้วทุกคนงาน prom ก็วันนี้สนุกมากก็มี tattoo มาเล่น มีเทมโปเล่น มีเพียบเลย แล้วก็ joy มากวันนี้ วันนี้เจอคนเยอะมาก ก็จบแล้วงาน prom วันนี้เจอกันงานหน้า บ๊ายบาย